ครับเราจะเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะผมจะทำย้อนหลังให้ดูสามงวดนะครับ ผมจะย้อนกลับไปเอาผลของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่นะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่สถิติที่ออกมานะครับแปดสามห้าห้าสามแปดนะครับ แปดสามห้าห้าสามแปดแล้วก็เจ็ดสามนะครับเลขท้ายสองตัวนะครับแล้วผมจะมาจับเอาตรงนี้นะครับเอาแค่เลขท้ายสามตัวนะครับคือห้า สาม แปดนะครับ ห้าสามแปดก็บวกเลยนะครับ ห้าบวกสามได้ได้แปดนะครับ ลดหนึ่งแต้มนะครับ คือเจ็ดนะครับได้แปดกับเจ็ดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ สามบวกแปดนะครับต่อไปก็สามบวกแปดก็เท่ากับสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่งนะครับแล้วก็เราจากสิบเอ็ดนะครับจากหนึ่งเราขยับอีกแต้มหนึ่งเป็นสองนะครับก็ผลออกมาคือได้อย่างนี้นะครับได้แปดได้เจ็ดกับหนึ่งกับสองนะครับรวดเร็วนะครับไปเร็วๆเลยนะครับ แล้วก็เลขท้ายสองตัวนะครับต่อไปก็โทษทีนะครับกล้องไว้ติงสักหน่อยนะครับ เลขท้ายสองตัวเจ็ดสามนะครับเจ็ดสาม ผมจะเอาแต่แค่ตัวหน้านะครับตัวหน้าคือเจ็ด เจ็ดบวกกับห้าได้เท่าไหร่นะครับแปดบวกห้าเป็นได้สิบสองนะครับใส่แต่ตัวท้ายนะครับสิบสองก็คือใส่แค่สองนะครับก็เป็นผลออกมาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ได้ผลออกมาแล้วนะครับที่เราคำนวณแล้วก็ออกมาได้เท่ากับตรงนี้นะครับ เลขที่ได้ก็คือ แปดนะครับแล้วก็เจ็ดแล้วก็ สองนะครับ ห้าตำแหน่งนะครับสองแล้วก็หนึ่งแล้วก็สองนะครับตรงเป็นอย่างนี้นะครับ แปดเจ็ดนะครับ แปดเจ็ดสองหนึ่งสองนะครับ แล้ว เอาผลตรงนี้นะครับที่ผมวงไว้นี้ห้า ห้าตำแหน่งนี้ครับมีเลขแค่สี่ตัวนะครับในห้าตำแหน่งมีเลขแปดเลขเจ็ดและก็เลขสอง สองตำแหน่งนะครับแล้วก็เลขหนึ่งนะครับคือตรงนี้เราได้เลขที่เด่นที่สุดคือมันมีสองจุดนะครับเลขตัวเดียวมันมีสองตำแหน่งก็คือเลขสองนะครับก็คือเด่นสองนะครับประจำ งวดที่จะออกมาวันที่สิบหกนะครับเราจะคำนวณหาวันที่สิบหกเอาผลของวันที่หนึ่งมีนาคมมาคำนวณเอาจะเพื่อจะหาผลของวันที่สิบหกมีนาคมนะครับแล้วผมก็จะจับอย่างนี้นะครับ ก็คนอื่นจะเล่นยังไงก็จับตามนี้นะครับสลับเอาตามนี้ได้นะครับตามห้าตัวที่ออกมานี้นะครับแต่ผมจับเอาไปง่ายๆนะครับผมทำแบบง่ายๆเจ็ด สองสองนะครับนะครับ เจ็ดสองสองนะครับคือตัวเด่นตัวรองก็คือ อ่าเจ็ดสองหนึ่งนะครับ คือตัวเด่นแล้วครับเจ็ดสองสอง เจ็ดสองหนึ่งนะครับแล้วก็ แปดสองสองนะครับ ก็ตัวรองลงมาอีกนะครับแล้วก็แปดสองหนึ่งครับผมก็เท่านี้นะครับ ส่วนใครจะตัดเล่นแบบสองตัวก็แล้วแต่นะครับสองสองนะครับสองหนึ่งก็มีแค่นี้นะครับสองสองกับสองหนึ่งแล้วใครจะจับเล่นแปดเจ็ดเจ็ดแปดหรือว่าสองแปดแปดสอง เจ็ดสองสองเจ็ดประมาณนี้ก็อยู่ในนี้นะครับหนึ่งสองสองหนึ่งก็แล้วแต่จะเล่นนะครับแต่สำหรับผมจะตัดแค่นี้นะครับถ้าจะเลือกสองตัวก็จะตัดเอาตรงนี้นะครับตัดเอาตรงนี้แค่นี้นะครับอันนี้ก็เลขตัวเดิมนะครับเท่าเดิมก็แค่ในหน้าเปลี่ยนแปดกับเจ็ดเท่านั้นนะครับ แล้วเรามาดูผลกันนะครับผม ผลเลขที่ออกนะครับ โทษทีนะครับมาออกวันที่สิบหกมีนาคมนะครับผลของวันที่สิบหกมีนาคมที่ออกมาได้ก็คือนะครับ สิบหกมีนาคมเลขที่ออกก็คือ แปดเก้าศูนย์สี่สองสองนะครับ ผลนะครับ ผลออกมานะครับ แปดเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าศูนย์สี่สองสองนะครับ แล้วก็ <coughs> รางวัลเลขท้ายสองตัวก็คือสิบเก้านะครับหนึ่งเก้านะครับก็ตามนี้นะครับ สองสองหนึ่งเก้านะครับ เลขท้ายสองตัว ก็งวดนี้ถือว่าโอเคนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เต็มเต็มนะครับสองสองนะครับ นี่นะครับสองสองถ้าใครจับเล่นอย่างนี้ก็โอเคนะครับจับเล่นเป็นอย่างอื่นก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเลขที่ออกมาในห้าตำแหน่งนี้นะครับคำนวณเพื่อสูตรรางวัลที่หนึ่งไม่รู้บางครั้งบางงวดมันก็ไปออกใน ตำแหน่งอื่นนะครับไม่ได้ออกที่ตรงท้ายสองตัวหรือสามตัวนะครับอาจจะไปอยู่ด้านหน้าก็ได้นะครับนี่เป็นการคำนวณนะครับผมคำนวณเพื่อเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่นะครับผมซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม โอเคนะครับสำหรับงวดนี้ผ่านนะครับ ไปนะครับเราจะไปต่อนะครับเราเอาจะผลจะต่อไปเราจะผลตัวนี้นะครับ ผลของตัวนี้นะครับ ผลของวันที่อันนี้นะครับ ผลของที่วันที่ สิบหกนะครับ สิบหก มีนาคมนะครับมีคหกสี่นะครับ ไปคำนวณหานะครับไปคำนวณหา วันที่หนึ่ง เมษายนนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับหนึ่งเมษายนนะครับหกสี่นะครับเราจะไปคำนวณหาตัวนี้นะครับ โอเคเอาไปต่อนะครับผมเราจะเปิดผมจะเปิดหน้าใหม่ให้ดูนะครับหน้านี้เขียนเต็มแล้วนะครับ เราจะไปหาวันที่หนึ่งนะครับเราจะดึงตัวนี้ไปนะครับสี่สองสองกับนะครับ จากงวดวันที่สิบหกนะครับ สิบหกมีนาคมนะครับ มีนาคมหกสี่นะครับ ที่ที่ออกมาเราจะดึงออกมาแค่สี่สองสองนะครับ คือสี่ สองสองนะครับ ทำง่ายๆนะครับแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ หนึ่งเก้ากับแค่นี้นะครับที่เราเอามานะครับ ต่อนะครับ เรามาแค่นี้นะครับมาคำนวณ คือสี่บวกสองก็คือได้ หกนะครับถอยหนึ่งก็คือห้านะครับแล้วก็สองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่ก็เพิ่มอีกหนึ่งแต้มเป็นห้านะครับโอเคเนื้อหนึ่งบวกสี่ก็เท่ากับห้านะครับก็ผลที่ออกมาก็เท่ากับนะครับ ตรงนี้เราได้มาแล้วนะครับได้หกห้านะครับ หกแล้วก็ห้าแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้านะครับตรงนี้ก็เป็นสี่ตรงนี้เป็นห้านะครับ ก็ได้ออกมาอย่างนี้นะครับ หกห้า นะครับ ได้ออกมาแล้วคือ หกห้าแล้วก็ห้าแล้วก็สี่ห้านะครับ มันเด่นตรงตัวเดียวนะครับอยู่ในนี้ครับ มันมีเลขแค่สามตัวเองนะครับเลขสี่เลขห้าเลขหกนะครับจากห้าตำแหน่งเลขห้าตัวเดียวโดดเด่นนะครับ อันนี้คำนวณเพราะว่ามันห้าเลขตัวเดียวมันมีอยู่ตกอยู่จนสามตำแหน่งเลยนะครับอืมนี่ก็ห้านี่ก็ห้านี่ก็ห้านะครับแล้วก็หกกับสี่นะครับตรงนี้แต่ผมจะจับอย่างนี้นะครับแค่จับแล้วแต่ใครจะจับเล่นนะครับผมจับเล่นยังไงก็เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะครับอันนี้ผมทำให้ดูอย่างที่ผมผมจับมันจะเป็นมาได้ยังไงห้าห้ามันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าก็เขียนดูตามตามแนว ที่คำนวณนะครับห้าห้าแล้วก็ ห้าห้าสี่นะครับเป็นตัวรองนะครับห้าห้าสี่ ต่อด้วยแล้วก็ หก นะครับหกห้าห้านะครับ หกห้าสี่นะครับแค่นี้นะครับ ก็เท่านี้ <laughs> ส่วนใครจะสลับเล่นตัดเป็นสองตัวยังไงก็ ดูนะครับอันนี้เราคำนวณหาวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับ เราคำนวณเอาผล วันที่หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับตรงนี้นะครับ ที่ออกมานี้นะครับ เราคำนวณออกมาได้อย่างนี้นะครับมันเป็นก็แค่เด่นห้านะครับแต่มันเป็นไปได้เลยอย่างนี้ผมก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์นะครับเอานี้ตามสูตรที่ทำออกมานะครับตามสูตรที่คำนวณตามที่ทำมาแต่ก่อนนะครับเรามาดูผลกันนะครับผลที่ออกว่ามันจะเข้าไหมนะครับผม เรามาดูผลของวันที่นะครับ ผลของวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเรามาคำนวณหาหนึ่งเมษายนอยู่แล้วนะครับหนึ่งเมษายนผลที่ออกมาก็คือ อ่า สองเจ็ดศูนย์นะครับผม นะครับหนึ่งเมษายนคือ สี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์กับศูนย์ห้านะครับ สี่เจ็ดสองนะครับ ผลนะครับออกมานะครับ สี่เจ็ด นะครับโทษทีนะครับผมสี่เจ็ด สองนะครับ สองเจ็ดศูนย์นะครับ สี่เจ็ดสองสองเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็เลขท้ายสองตัวก็คือเลข ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้างวดนี้ ไม่มีนะครับไม่ถูกนะครับไม่เข้านะครับ ดูนะครับเลขที่ทำออกมาหกห้าห้าสี่ห้านะครับมันไม่มีมีแต่สี่ตัวเดียวอยู่ตรงหน้านี่ครับเลขราย รางวัลที่หนึ่งนะครับเลขตัวหน้าเลยแล้วก็ ตรงนี้ก็ไม่เข้านะครับ มีเลขห้ามาเข้าเลขท้ายสองตัวนะครับแค่นี้นะครับ บางครั้งก็จะมาสองสองมันจะเข้าเลขท้ายสองตัวอย่างนี้นะครับเป็นบางงวดบางครั้งบางคราวนะครับแสดงว่างวดนี้ก็ไม่เข้านะครับ ไม่เข้านะครับมีแค่ได้แค่เลขห้าตัวเดียวนะครับผม ในรางวัลที่หนึ่งก็มีแค่เลขสี่ตัวเดียวนะครับ โอเคนะครับผ่านนะครับงวดนี้ก็ผ่านไปนะครับ เอาจะเอาผลของตัวนี้นะครับต่อไปนะครับเอาผลก็ตัวนี้ไปหาเลข วันที่สิบหกเมษายนนะครับต่อไปนะครับจะเอาสองเจ็ดศูนย์นี่นะครับสองเจ็ดศูนย์กับศูนย์ห้านะครับ ไปคำนวณหาวันที่ สิบหกเมษายนนะครับ โอเคนะครับเราต่อเลยนะครับ อันนี้รวดบัตรให้ดูเลยนะครับจากผล เราเอาผลจากวันที่ หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับเพื่อมาคำนวณหาวันที่สิบหกเมษายนหกสี่นะครับผมตั้งเลยนะครับผมเอามายกมาเลยนะครับคือสองเจ็ดศูนย์นะครับที่ออกงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับกับศูนย์ห้านะครับ แล้วก็รับบวกเลยนะครับตั้งสองเจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดบวกสองคือได้เก้านะครับได้เก้าถอยหนึ่งก็คือแปดนะครับแล้วก็เอาเจ็ดบวกศูนย์นะครับต่อมาเจ็ดบวกศูนย์ก็คือได้เจ็ดนะครับขยับแต้มหนึ่งก็คือได้แปดนะครับ ก็ได้มาเก้าแปดแล้วก็เจ็ดแปดนะครับแล้วก็ เราเอาศูนย์ห้ามานะครับศูนย์ห้าก็คือศูนย์บวกสองก็คือได้สองนะครับแล้วก็ผลลัพธ์คือได้ตรงนี้นะครับเก้าแปดสองเจ็ดแปดนะครับ แล้วก็มาตั้งได้อย่างนี้นะครับจะจับนะครับแล้วแต่จะจับเอานะครับในเลขในห้าตัวนี้นะครับ มีเก้ามีแปด แปดมีสองตำแหน่งนะครับก็คือเด่นแปดแล้วนะครับ สองตัวตัวถ้าตัวไหนมีสามตัวสี่ตัวยิ่งถ้าตัวเดียวกันมันเป็นซ้ำในได้รับตำแหน่งตัวเดียวกันซ้ำกันคือตัวนั้นจะเด่นนะครับ จะประมาณนี้นะครับก็คือมามีตรงนี้แปด สองตำแหน่งนะครับคือเท่ากับเลขสี่ตัวนะครับอยู่ในนี้มีเก้ามีสองมีเจ็ดมีแปดนะครับ ถ้าแปดเป็นตัวเด่นนะครับผมก็จับแค่อย่างนี้นะครับ จับแปด สอง แปดนะครับนี่แล้วก็จับ เก้า สอง แปดครับแล้วก็แปด สอง เจ็ดนะครับเก้า สอง เจ็ดนะครับแค่นี้นะครับ ส่วนใครจะจับเล่นอย่างอื่นเจ็ด แปด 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 เจ็ด สอง เก้า เก้า สองนะครับเก้า แปด แปด เก้านะครับเก้า เจ็ด เจ็ด เก้าอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับผมจับให้ยกตัวอย่างให้ดูอย่างคราวนี้นะครับแล้วเรามาดูผลกันครับทีนี้ ผลออกนะครับวันที่สิบหกครับสิบหกเมษายนหกสี่นะครับสิบหกเมษายนหกสี่นะครับ แล้วก็ผลที่ออกมานะครับผลนะครับ ผลออกมานะครับ ผลที่ออกมาคือเลขที่ออกมา ก็คือนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ แปดเจ็ดแปดกับห้าหกนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดแปด แล้วก็เลขท้ายสองตัวคือห้าหกครับ เป็นไงครับเข้าไหม มันตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้นะครับเจ็ดแปดนะครับ เข้าท้ายสองสองตัวนะครับบนนะครับ ตัวอื่นก็ไม่เข้านะครับเห็นไหมครับ แปดเจ็ดแปดนะครับแปดมีเจ็ดมีแปดนะครับ เท่ากับได้สามตัวนะครับ แปดเจ็ดแปดเลยนะครับ ก็ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับไม่รู้ว่ายังไงครับผม ผมก็ว่าทำให้ให้ดูอย่างนี้นะครับเข้าไม่เข้าก็สถิติก็มันเป็นอย่างนี้นะครับทำให้ดูกันนะครับก็เป็นแนวทางว่าแต่การจะจับนั้นก็แล้วแต่นะครับใครจะจับเล่นยังไงมันคือเลขแค่ห้าตัวนะครับ เลขแค่ห้าตำแหน่งไม่ใช่ห้าตัวแต่มีแค่สี่ตัวนะครับ ทำไมแปดเจ็ดแปดเอามาดูอย่างนี้มันมาเข้ากับ ตรงนี้นะครับ เลขรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขท้ายสามตัวคือแปดเจ็ดแปดนะครับนี่คือเป็นแนวทางนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดแปดนะครับ โอเคนะครับเราจะเอาไปเอาตัวนี้จากวันที่สิบหกเมษายนนะครับจะไปเร็วนะครับจะเอาตัวนี้นะครับแปดเจ็ดแปดกับห้าหกไปนะครับ ไปเพื่อคำนวณหานะครับเอาวันที่สิบหกนะครับมาจากเลขวันที่สิบหกเมษายนนะครับผม นี่ตรงที่วันที่สิบหกเมษายนนะครับเราดึงมานะครับสิบหกเมษายนผลที่ออกมานะครับหกสี่ผลออกมานะครับผลคือว่าเอา แปดเจ็ดแปดมานะครับแปดเจ็ดแปดแล้วก็ห้าหกนะครับ ตั้งเลยนะครับเร็วๆเลยนะครับแปดเจ็ดแปดนะครับแล้วก็ห้าหกนะครับผม โอเคนะครับ แปดบวกเจ็ดคือได้เท่าไหร่ครับสิบห้านะครับผม ตรงนี้คือถอยนะครับ สี่นะครับถอยหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็แปดบวกเจ็ดเท่าไหร่นะครับก็สิบห้าเท่าเดิมนะครับก็ได้ห้านะครับแล้วก็เพิ่มอีกนะครับขยับหนึ่งหนึ่งแต้มนะครับขยับขึ้นนะครับ เป็นห้าหกนะครับตรงนี้ก็มีเลขสี่ตัวแล้วนะครับห้าสี่กับห้าหกนะครับแล้วก็ห้าบวกแปดได้เท่าไหร่นะครับห้าบวกแปดเราห้าบวกกับแปดนะครับก็คือได้สิบสามนะครับเราใส่เอาแต่ตัวท้ายนะครับคือสิบสามนะครับก็คือได้สามผลที่ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับได้เท่ากับ ห้านะครับแล้วก็สี่แล้วก็สามแล้วก็ห้าแล้วก็หกนะครับ วงกลมให้ดูเลยนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ห้าสี่ สามห้าหกนะครับ ห้าสี่สามห้าหกนะครับ ห้ามีสองตำแหน่งนะครับห้ามีสองตำแหน่งนะไม่จะเด่นห้าอีกแล้วจะไม่จะเข้าอีกจะเป็นไหม ก็ไม่รู้นะครับมันทำออกมาได้อย่างนี้นะครับ แล้วกลับเล่นยังไงทีนี้นะครับผมก็ดูทีนี้แล้วมีเลขมีเลขอยู่แค่เลขในห้าตำแหน่งนี้มีเลขแค่สี่ตัวนะครับมีเลขห้าสองตำสองตำแหน่งนะครับตัวเดียวนะครับแล้วก็เลขสามตำแหน่งหนึ่งสี่แล้วตำแหน่งหนึ่งหกตำแหน่งหนึ่งนะครับแล้วจะผมจะ จับยังไงนะครับ ผมจะจับแค่นี้นะครับสี่สามหกนะครับ สี่สามหกก็ ห้าสามหกนะครับ ห้าสามหกแล้วก็ สี่สามห้านะครับสี่สามห้านะครับ นะครับแล้วก็ ห้าสามห้านะครับห้าสามห้าก็ มีแค่นี้นะครับ ส่วนใครจะสลับอย่างนี้หรือสลับอย่างนี้ นะครับสลับอย่างนี้ มาอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่หรือจะตัวนี้ข้ามไปหาตัวนี้นะครับผมก็เหมือนเกือบเหมือนเดิมนะครับตัวนี้กับตัวนี้มาตัวนี้จะข้ามไปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ตัวนี้กับตัวนี้ก็แล้วแต่จะกลับนะครับก็ให้ดูอย่างเท่านี้นะครับเราเราดูเรารอผลนะครับรอผลนะครับผม รอผลนะครับรอผลนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับคำนวณหาจะว่าวันที่สองนะครับสองพฤษภาคมพคหกสี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ก็ตามนี้นะครับ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไม่ดราม่านะครับผมเรามาดูกันนะครับผมทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นการบันเทิงอะไรประมาณนั้นนะครับคำนวณไว้ดูกันนะครับว่าผลเป็นแนวทางที่ว่าเราจะคำนวณเพื่อเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาลได้หรือเปล่านะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมว่าพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรอดูกันนะครับผม